One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องกราฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า 18 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้เส้นตรง L ผ่านจุด x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 2 และจุด x เท่ากับลบ1 y เท่ากับ 3 บนระนาบในระบบพิกัดฉากดังรูป โจทย์ถามว่าสมการเส้นตรงในข้อใดเมื่อเขียนกราฟลงบนระนาบในระบบพิกัดฉากนี้ แล้วได้สมการเส้นตรงขนานกับเส้นตรง L ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ จาก โจทย์ที่ให้มานะครับ ให้รูปมานะครับ มีเส้นตรง L นะครับ โจทย์ถามว่าเส้นตรงใดนะครับ ขนานกับเส้นตรง L ซึ่งเส้นตรง 2 เส้นจะขนานกันนะครับ ก็ต่อเมื่อมีความชันเท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับมาดูรูปนะครับ เส้นตรง L นะครับ บอกจุดมานะครับให้จุด 1 ก็คือ จุด 1 กับ2นะให้เป็นจุดที่ 1 นะครับ แล้วก็จุดอีกหนึ่งจุดหนึ่งก็คือลบ1กับ3นะครับให้เป็นจุดที่ 2 นะครับ ซึ่งความชันนะครับ เมื่อผ่าน 2 จุดนะครับ เราจะใช้สูตรอย่างนี้นะครับ ความชันให้กำหนดให้เป็น m ก็แล้วกันนะครับ เท่ากับนะครับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x โอเคนะครับ อธิบายเดลต้า y ก็คือ y 2ลบ y 1นะครับ ส่วนด้วยเดลต้า x ก็คือ x 2ลบ x 1นะครับ หรือนะครับ จะใช้ y 1ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ y 1ลบ y 2ส่วนด้วย x 1ลบ x 2ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับครูจะขอใช้สูตรที่ 1 แล้วกันนะครับเอาจุดที่ 2 ขึ้นก่อนแล้วกันแทนค่าเข้าไปนะครับ ให้จุดที่ 2 ก็คือ 1 กับ 3 นะครับลบ1กับ 3 นะครับ ดังนั้น y 2เราก็คือ 3 นะครับ และ y 1ก็คือ 2 นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ x 2ก็คือลบ1นะครับ อย่าลืมนะครับ เอาเครื่องหมายไปด้วยนะครับ ลบด้วย x 1 x 1ก็คือตัวจุดที่ 1 นี้นะครับ ก็คือ 1 นะครับเอาตัวเศษลบกันนะครับ3ลบ2ได้ 1 นะครับ ลบ1ลบ1ก็ได้ ลบ2หรือเขียนง่ายๆก็เท่ากับลบ1ส่วน2นะครับ แสดงว่าความชันของเส้นตรง L ก็คือลบ1ส่วน2นะครับ ทีนี้โจทย์นะครับ ถามว่า กราฟเส้นตรงที่ให้มานะครับ ข้อใดขนานกับเส้นตรง L นี้นะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับ ตัวเลือกที่ให้มานะครับ เป็นรูปทั่วไปนะครับ ซึ่งขออธิบายรูปทั่วไปเพิ่มดังนี้นะครับ รูปทั่วไปของสมการเส้นตรงนะครับ จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ คือ a x บวก by บวก c เท่ากับ 0 นะครับ ซึ่งตัว c ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ a กับ b นะครับ จะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาก็ได้ เพราะไม่ได้ใช้ในการคำนวณนะครับ และความชันของรูปทั่วไปนะครับ สรุปให้เลยแล้วกันนะครับคือลบ a ส่วน b นะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ทุกอันก็จะหาความชันนะครับตัวเลือกที่1นะครับกำหนดให้เป็น m1 ก็แล้วกันนะครับความชันที่1นะครับเท่ากับลบ a นะครับเขียนลบไปรอเลยก็ได้นะครับ a ก็มีค่าเป็น1นะครับและก็ b ก็เท่ากับ2นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับก็ความชันก็เท่ากับลบ1ส่วน2ซึ่งก็จะเท่ากับ L แล้วนะครับเอาเลือกไปเลยนะครับคำตอบข้อนี้แหละนะครับต่อไปไปดูข้ออื่นนะครับว่าไม่ถูกอย่างไรนะครับหาความชัน m2 นะครับ ก็จะเท่ากับลบ a นะครับเขียนลบไปรอนะครับ a ก็คือ2นะครับ b ก็คือ1นะครับดังนั้นรูปง่ายๆก็จะเป็นลบ2นะครับก็จะไม่ถูกนะครับ ไปดูส่วนที่3นะครับm3 นะครับก็จะเท่ากับนะครับลบ a นะครับลบไปรอนะครับก็ a คือ1 b ก็คือลบ2ถ้าทำให้เป็นรูปอย่างง่ายก็จะเป็น1ส่วน2นะครับM4 นะครับสุดท้ายนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับลบ a คือลบ2ส่วนด้วย b คือลบ1จัดให้เป็นรูปอย่างง่ายก็จะเป็น2นะครับดังนั้นก็ข้อ3ก็ไม่ถูกข้อ4ก็ไม่ถูกคำตอบที่ถูกคือข้อที่1นี้นะครับ เช่นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.